สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปนะฮะการพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้า ตุลาคมจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นระยะเวลาโดยประมาณ หนึ่ง เดือนเต็ม คลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข สาม อันได้แก่ สองสี่แปดสาม สองสี่เก้าสาม สองห้าศูนย์สาม สองห้าหนึ่งสาม สองห้าสองสาม สองห้าสามสาม สองห้าสี่สาม ครับ และทั้งหมดเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชม เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอเบิ้ลและทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มทุกๆคน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว intro มา ย้ำอีกสักครั้งนะครับเป็นการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขสามนะครับระหว่างวันที่ เก้า ตุลาคมจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาดูเรื่องการงานกันดีกว่าครับในช่วงต้นเดือนนั้นใครที่มีงานประจำให้ระมัดระวังอย่างเต็มที่นะครับจะมีปัญหากับเจ้านายหรือลูกน้องหรือว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องมีแรงกดดันอย่างยิ่งยวดนะฮะจนทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะเครียดนะครับแทบไม่อยากทำงานกันไปเลยทีเดียวบางท่านอาจจะเจอผลกระทบในเรื่องของการถูกหักเงินเดือนถูกลดเงินเดือนในช่วงนี้ก็ได้และบางท่านถ้าดวงตกจริงๆนะฮะก็จะเจอในเรื่องของการกดดันอาจจะทำให้ถึงต้องลาออกด้วยเพราะฉะนั้นคุณสามทั้งหลายโปรดทำใจร่มๆไว้นะครับอย่าเพิ่งเครียดนะเดี๋ยวหมอเบิ้ลท้ายคลิปจะมีวิธีแก้เคล็ดให้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงต้นเดือนระมัดระวังทำอะไรอย่าประมาทนะครับดูแล้วดูอีกก่อนส่งงานต่ออย่าให้ผิดพลาดนะครับเพราะมันจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับต่อกันด้วยปลายเดือนนะฮะปลายเดือนนะครับถือว่าดีขึ้นนะครับอะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามานะครับผู้หยงผู้ใหญ่ก็จะเข้าหามากขึ้นเพียงแต่ว่ามันจะเกิดความวุ่นวายมากขึ้นให้ระมัดระวังอาจจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่นะครับเนื่องจากความกดดันให้งานเยอะแต่ว่ามันก็ทำไปเถอะฮะสุดท้ายแล้วผลของการทำครั้งนี้ตามผู้ใหญ่คุณจะได้ดิบได้ดีนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนช่วงปลายเดือนนั้นคุณจะมีเรื่องหรือปัญหากับผู้ใหญ่ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับแต่ว่าดวงก็จะดีขึ้นนะครับ เรามาดูเรื่องของการค้าขายหรือว่านักธุรกิจกันดีกว่าครับ สำหรับนักธุรกิจนะครับในช่วงต้นเดือนคุณอย่าลงทุนนะครับเพราะการลงทุนของคุณนั้นจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดและทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้นะครับซึ่งให้ระมัดระวังลงทุนได้แต่ว่าอย่าลงทุนเยอะนั่นเองเพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้การเงินคุณลงไปแล้วมันจะไม่ได้กลับคืนมาในโดยเร็ววันเพราะฉะนั้นลงทีละน้อยนะฮะค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้แล้วจะดีขึ้นส่วนปลายเดือนนะครับช่วงประมาณยี่สิบตุลายาวจนมาถึงประมาณวันที่สี่พฤศจิกาช่วงนี้นะครับให้ คุณนั้นสบายอกสบายใจได้เพราะว่าเหมาะแก่การลงทุนอย่างเต็มที่ลงทุนอะไรไปแล้วอาจจะช้านิดนึงแต่เชื่อได้ครับว่ามันจะได้สิ่งดีๆกลับมาทำให้คุณนั้นการค้าการขายวุ่นวายมากขึ้นมีเรื่องให้ต้องจัดการมีเรื่องจะต้องให้ทำมากมายทีเดียวเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำนั้นมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจเท่านั้นเพราะสุดท้ายแล้วจะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือนั่นเองนะครับ เรามาดูความรักกันดีกว่าความรักนะครับสำหรับคนโสดคนที่โสดสนิทแบบสนิทเลยนะครับใครก็ตามที่โสดสนิทนะฮะเรียกได้ว่าความโสดนั้นนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับคุณจะรู้สึกเครียดนะฮะแล้วก็ไม่โอเคกับความรักเลยมีความเหงาเข้ามาตัวเท่าบ้านนะฮะทำให้รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่มีความสุขเอามากๆส่วนปลายเดือนนะครับคุณก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าเบื่อหน่ายอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นความรักของคนโสดในเดือนนี้ยังไม่เห็นใครเป็นรูปเป็นร่างอาจจะเป็นเรื่องของการที่คิดมากนั่นเองนะครับก็ขอให้ระมัดระวังด้วยส่วนใครนะครับที่มีคู่แล้วความรักที่มีคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาคู่สมรสนะฮะหรือว่าเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นคนคุยกันอยู่ก็ตามให้ดูในเรื่องของความรักของคนมีคู่ละกันนะครับความรักของคนมีคู่นะครับในช่วงต้นเดือนระมัดระวังดีๆคุณอาจจะมีปากเสียงระหว่างกันหรือว่าเขาอาจจะทำให้คุณนั้นน้อยอกน้อยใจหรืออาจจะมีการปะทะคารมกันเกิดขึ้นก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับส่วนปลายเดือนนะครับก็จะดีขึ้นแต่ก็ยังน่าเบื่ออยู่เขายังคงทำตัวน่าเบื่อสำหรับคุณนะฮะเหมือนกับว่าอะไรนักหนาก็ไม่รู้เรียกได้ว่าเบื่อหน่ายเอาได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องความรักสำหรับเดือนนี้ดีๆนะเพราะต้นเดือนนั้นจะอาจจะมีปัญหาใหญ่ส่วนปลายเดือนก็อาจจะเบาลงนะครับแต่ก็ยังคงน่าเบื่อเนาะขอให้คุณนั้นตั้งรับดีๆนะครับระวังทะเลาะกับคนรักนะในช่วงต้นเดือนส่วนปลายเดือนนะครับก็อาจจะเบาลงแต่ก็ยังคงน่าเบื่อย้ำกันถึงสามรอบทีเดียวนะครับต่อกันด้วยนะครับการเงินหรือว่าโชคลาภนั่นเองนะฮะ การเงินช่วงต้นเดือนนะครับคุณเจอเรื่องการเงินเต็มๆเลยเรียกได้ว่าเงินไม่เข้านะครับมีแต่รายจ่ายค่อนข้างเยอะทำให้เงินเก็บเงินเก่าอาจจะออกมาหมดเลยก็ได้ขอให้ระมัดระวังเพราะฉะนั้นอะไรไม่จำเป็นอย่าเพิ่งใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้นะครับรวมไปถึงบางเรื่องบางอย่างก็อาจจำเป็นจะต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียของพังของแตกหักแล้วเราจำเป็นจะต้องซ่อมนั่นเองครับก็ขอให้ระมัดระวังอย่างเต็มกำลังนะฮะหรือว่ามีเรื่องจะต้องจ่ายเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันคิดนั่นเองนะครับส่วนช่วงปลายเดือนนะครับก็อาจจะดีขึ้นมีการเงินที่เข้ามามากขึ้นนะครับได้รับเงินเข้ามาจนทำให้สบายอกสบายใจเรื่องการเงินมากขึ้นแต่รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่ดีตามกันมาติดๆนั่นเองครับแต่รายรับจะมีในช่วงปลายเดือนฮะ โชคลาภนะครับต้นเดือนก็จะมีโชคลาภแบบฟลุกๆเกิดขึ้นโดยไม่ทันคิดนะฮะส่วนปลายเดือนก็อาจจะมีในเรื่องของการลูกหนี้หรือเจ้าหนี้อะไรก็แล้วแต่ยกยอดให้เอาเงินมาใช้ประมาณนั้นก็เป็นได้นะครับถือว่ามีโชคลาภทั้งเดือนนะฮะแต่เห็นชัดๆเลยนะฮะก็ในช่วงของต้นเดือนก็แล้วแต่บางท่านส่วนปลายเดือนมีจากการทำงานหรือการจากเร่งรัดหรือการจากทำอะไรก็แล้วแต่เราจะได้มาอันนี้จะเห็นชัดกว่าครับ ต่อกันด้วยนะครับนักเรียนนักศึกษานะฮะใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะครับในช่วงต้นเดือนนะครับเรียกได้ว่าจะเจอความเครียดจากการเรียนอย่างเต็มกำลังนะฮะไม่ว่าจะงานอะไรก็ประเดประดังเข้ามาจนทำให้ทำไม่ทันนะครับแล้วก็เบื่อหน่ายจากการเรียนด้วยจะทำให้จิตใจไม่โอเคเท่าไหร่ในช่วงวันที่เก้าเป็นต้นไปนะครับแต่พอหลังเข้าวันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับก็รู้สึกเหมือนว่าครูบาอาจารย์ให้ความแนะนำให้การสนอกสนใจชี้ช่องทางให้ดีมากขึ้นทำให้คุณนั้นสามารถที่จะผ่านไปได้แล้วก็ดูดีมากขึ้นสบายอกสบายใจมากขึ้นนั่นเองครับถือว่าไม่มีปัญหาอะไรโอเคนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังแค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้นส่วนปลายเดือนงานจะเยอะหน่อยครูบาอาจารย์ให้งานเยอะหน่อยแต่สิ่งที่งานเยอะก็จะทำให้คุณนั้นสามารถผ่านไปได้หรือว่างานที่ทำออกมาก็จะได้รับคะแนนดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องจิตใจหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำได้คะแนนดีแน่ๆครับ เรามาดูสุขภาพกันดีกว่านะครับสุขภาพในช่วงต้นเดือนนะครับให้ระมัดระวังโรคที่ไม่คาดฝันหรือว่าโรคเก่าเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นเอาได้นะครับสำหรับเดือนตุลาคมนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนหรือปลายตามให้ระมัดระวังสุขภาพเพราะเป็นเดือนแห่งการสุขภาพไม่ดีทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกายออกอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับถ้าเป็นสุขภาพกายก็ให้ระวังโรคที่ไม่เคยเป็นหรือว่าโรคเก่ากำเริบด้วยนะครับขอให้ระมัดระวังโรคประจำตัวไว้แล้วกันนะครับคุณสาม ต่อกันด้วยสรุปดีกว่านะครับสรุปนะฮะสำหรับคุณสามในเดือนตุลาคมนี้นะครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าตุลานะครับเรียกได้ว่าไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะฮะช่วงต้นเดือนหนักหน่อยปลายเดือนก็ดีขึ้นแต่ก็ยังคงมีความวุ่นวายยังคงมีความเบื่อหน่ายกับคนรอบข้างคนรอบกายปัญหาที่จะเจอเต็มๆก็คือในช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นเรื่องของการเงินและช่วงปลายเดือนจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ เรามาดูเคล็ดลับดีกว่านะครับเคล็ดลับสำหรับคุณสามนะครับให้คุณสามนะฮะทำด้วยกันสองอย่างที่จะแนะนำนะครับอย่างแรกเนาะก็ทำเกี่ยวกับทองนะครับเพื่อเสริมดวงชะตาให้มีพละกำลังแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นต้องทองเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปิดทองที่องค์พระปิดทองที่องค์เทพปิดทองลูกนิมิตเททองหล่อพระหรือทำอะไรเกี่ยวกับระฆังกระดิ่งโลหะต่างๆที่เกี่ยวกับวัดวาอารามแบบนี้ใช้ได้หมดนะครับนะฮะรวมไปถึงนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำด้วยนะครับก็จะส่งเสริมให้ดีขึ้นในช่วงปลายเดือนต้นเดือนให้ทำบุญเกี่ยวกับทองไว้หลังวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำไว้จะทำให้ชีวิตเกิดความสมดุลราบรื่นไหลลื่นแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูเรื่องฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยนะครับให้หน้าบ้านนะครับควรจะมีน้ำนะครับในเรื่องของน้ำพุน้ำวนน้ำหมุนนิดนึงเพื่อให้หน้าบ้านนั้นเกิดความแคล่วคล่องให้เงินเข้ามากขึ้นนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะทำก็คือควรมีโมบายมีเสียงกระดิ่งเสียงระฆังเสียงโมบายเกี่ยวกับวัสดุที่ทำจากโลหะเพื่อให้เกิดความกังวานมากขึ้นก็จะช่วยให้ดีขึ้นครับ และสุดท้ายนะครับปีนักกษัตริย์นะฮะที่จะต้องระวังมีสี่ปีด้วยกันนะครับได้แก่ปีมะโรงปีจอปีมะแม่ปีฉลูครับมะโรงจอมะแม่ฉลูและปีนักกษัตริย์ที่เฮงกว่าเขาเพื่อนนะครับได้แก่เถาะขานมะเมียครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครเกิดตามปีนักกษัตริย์ก็อาจจะดีขึ้นแบบนี้หรือใครที่ไม่ได้เกิดตามปีนักกษัตริย์ที่เอ่ยถึงก็อยู่ในระดับกลางๆนะฮะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มกับหมอเบิ้ลคนนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ติดตามกันต่อๆไปนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปฝากคุณสามไว้ด้วยนะครับกับดูดวงโหราปัณยิ้มสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ